เปิดเงื่อนไขรับเงิน 3,000 บาท ดูแลผู้สูงอายุในโครงการครอบครัวอุปถัมภ์มีเงื่อนไขยังไง ยื่นเอกสารรับเงินที่ไหน ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 19 เมษายน ปี 2567 นะคะทุกคน ซึ่งคลิปวิดีโอนี้บุ๋มมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆเช่นเคยนะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ วันนี้บุ๋มมาเปิดรายละเอียดเงื่อนไขนะคะสำหรับโครงการครอบครัวอุปถัมภ์รับเงินนะคะ เดือนละ 3,000 บาทสำหรับดูแลผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการประกาศใช้ตั้งแต่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะคะสำหรับประกาศ ระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ ว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์พ.ศ. 2566 สุดก็เตรียมบังคับใช้แล้วนะคะสำหรับระเบียบดังกล่าวมีขึ้นเพื่อคุ้มครองผู้สูงอายุให้ปลอดภัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยให้คำจำกัดความคำว่าครอบครัวอุปถัมภ์ไว้นะคะว่าเป็นบุคคลหรือครอบครัวที่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและไม่มีผู้ดูแลหรือมีแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้นะคะ โดยผู้ที่ขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ 1เลยจะต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทยนะคะ อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์หรือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งมีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุอาจจะได้รับการพิจารณาจากกรรมการเป็นรายๆบุคคลไปนะคะ แล้วก็มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุนะคะ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ ไม่เป็นผู้ต้องหา นะคะว่ากระทำผิดอาญาและอยู่ในระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรืออยู่ระหว่างพิจารณาคดีของศาลนะคะ หลายคนสอบถามกันเข้ามานะว่ายื่นเอกสารขอรับเงินนี้ที่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่กรุงเทพนะคะ สามารถยื่นได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นศูนย์พัฒนา จากสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศนั่นเองนะคะ2คือจังหวัดอื่นหรือตจวนะ สามารถยื่นได้ที่พมจ.ใกล้บ้านได้เลยนะคะ จะมีทุกที่เลยเนาะ ส่วนเอกสารนะคะ 1 ทะเบียนบ้าน 2 บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอะไรก็ได้นะคะ ที่ราชการออกให้นะคะ โดยนักสงเคราะห์นะคะหรือคนที่ได้มอบหมายเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมบ้านของผู้ยื่นขอและก็ผู้สูงอายุเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะว่า ตามประวัติบุคคล ครอบครัว บุคคลที่เกี่ยวข้องสภาพการเป็นอยู่ และความเหมาะสมเพื่อพิจารณาคุณสมบัติ และความเหมาะสมของผู้ขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์เสนอต่ออธิบดีและผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปนะคะ สำหรับผู้ที่จะผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือคุ้มครองผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ แก่ครอบครัวอุปถัมภ์ครอบครัวละ 2,000 บาท ต่อผู้สูงอายุ 1 คน เว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็นเหมาะสม อาจจะพิจารณาเงินช่วยเหลือให้ได้ไม่เกินครอบครัวละ 3,000 บาท ต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อ 1 เดือนนะคะ ทั้งนี้การขอคุ้มครองผู้สูงอายุนะคะ ขอได้เพียงคราวละ 1 คนเท่านั้นนะคะ หากจะรับมากกว่านั้น ให้ระบุเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องรับผู้สูงอายุไว้คุ้มครองดูแลมากกว่า 1 คนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ พี่ป้าน้าทุกคนที่สงสัยข้อมูลนี้สามารถสอบถามได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งระบุไว้ว่าครอบครัวอุปถัมภ์ของผู้สูงอายุ รับเงิน 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ นี้เอาข้อมูลมาจากกรมกิจการผู้สูงอายุเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม 67 นี้เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ใครที่ต้องการเป็นครอบครัวอุปถัมภ์สำหรับผู้สูงอายุนะสามารถติดต่อได้เลยเนาะตามนี้ใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจคอมเมนต์รายงานตัวกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์ไปมากก็น้อย ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ